พี่ชาย
ไปเชียงใหม่เอื้อยไปเชียงจ้า
ขอบคุณที่มาเยี่ยมน้อง
แน่นอนน้อง number one อยู่แล้ว
เราไม่ได้เจอกันนะเราไม่ได้เจอกันนานมาก
น้อง number one สุดสวย อยู่แล้ว
นะ โอ้โหบัวขาวนะครับ
ถึงบ้านครับมาถึงบ้าน
นี่ฮะ
มาเยี่ยมน้อง
บินมาเยี่ยมน้องนะครับบัวขาวปอประมุขนะครับนี่เฮ้ยไม่ใช่บัวขาวบัญชาเมฆ
โตแล้วน้องโตแล้ว
<laughs> นี่ตอน10 กว่าปีที่แล้วนี่
เหมือนเดิม
ไอ้เบสขี่คออยู่เลย
เบสขี่คอเล่นเลย
ตอนนี้ครับ สูงเท่าแล้ว
<laughs> สูงเท่ากันแล้วครับนี่ผ่านไป15
สูงเท่าแล้ว
ปี
สูงเท่าแล้ว
20 ปีแล้วน้องเบสที่ขี่คอเล่นอยู่เลยครับบัวขาวนะครับ วันนี้มาจากเชียงใหม่มาเซอร์ไพรส์น้องเลยครับมาเยี่ยมน้อง ในรายการตีท้ายครัวนะครับเริ่มแล้วไม่เลยโม
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง 3D Lovely ด้วยนะคะ